เบิ่งขนาดเก็บออกแล้วก็ยังมาอยู่จั่งซี้นะครับ เพิ่นสิว่าบ้านเพิ่นแล้วนี่เนาะ
อืมนางส้ม
ตัวแสบ มาถึงหม้องใหม่แล้วครับผมมาถึงบ้านที่อยู่แล้วครับผม นี่งานเฮาครับนี่ นี่ก็จะเป็นงานเฮาครับเป็น มื้อนี้มีข่าวสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ คือ เฮาสิบ่ได้อยู่หม้องนี้แล้วนะครับเนาะบ่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะครับ เพราะว่า เฒ่าแก่ได้คุยกันกับเฒ่าแก่เมื่อวานนี้แหละครับผม เฒ่าแก่ว่าเฒ่าแก่มันเป็นงานหม้องนี้หม้องที่ผมเฮ็ดอยู่นี่เป็นโครงการของนักศึกษานะครับผม บัดนี้ครบกำหนดแล้วครับนักศึกษาสิเข้ามานะครับผม เข้ามา บ้านหลังนี้ของผมอยู่ก็มีอยู่สองห้องนะครับมีห้องผมแล้วก็ห้องนั้นว่าสิให้เขามาอยู่ห้องนั้นเนาะเนาะครับ บัดนี้ ผมก็เลย บ่เอานะครับ ผมก็เลยว่า ผมสิไปนะครับผม ผมสิเป็นคนไปเองนะครับการเอามา ก็เฮาก็บ่สบายใจนะครับเนาะจักเขาสิฮักแมวเฮาบ่หรือบ่ฮักเนาะครับผม เพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวเลี้ยงน้องส้มเนาะครับ ผมก็ย้าน อันนั้นอันนี้นะครับหลายๆอย่างนะครับผม บัดนี้ ผมก็เลยบอกว่าผมน่ะจะไปเองนะครับ ผมก็ได้หา งานหม้องใหม่ไว้แล้วนะครับผม ก็มื้อนี้นะครับจะไปนะครับไปบ้านหลังใหม่นะครับผม พาน้องส้มไปนะครับ คัน คันเฮาอยู่นี่เฮาก็บ่สบายใจคือเก่านะครับผม คือมันก็หลายๆอย่างนะครับคันเขาบ่ฮักเขาปล่อยถิ่มเขามาลอยปล่อยของเฮาเขาลอยตีของเฮาลอยเฮ็ดอันนี้อันนี้ของเฮานะครับ ผมก็เป็นห่วงไปจั่งซั้นนะครับผม ก็เลยตัดสินใจ ย้ายออกนะครับผม นั่นล่ะ เพราะว่าเฮาก็สิได้ไปมื้อนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับผมเฮาก็สิได้ออกเดินทางนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับเนาะ เบิ่งครับผมเบิ่งน้องส้ม นอน อยู่หม้องที่นอนเก่านะครับนี่ นี่จะเป็นที่นอนเก่านะครับ คือของก็เฮาก็เก็บของไว้เบิดแล้วนะครับผม เบิ่งน้องส้มบัดนี้เพิ่นมานอนที่นอนเก่าเพิ่นนะครับ เพิ่นสิว่าบ้านเพิ่นแล้วนี่เนาะ เบิ่งขนาดเก็บออกแล้วก็ยังมาอยู่จั่งซี้นะครับ เป็นตาได้ตน <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง เพิ่นสิคิดว่าบ้านเพิ่นว่าหม้องนอนเพิ่นคือ หม้องเพิ่นอยู่หม้องเพิ่นนอนนะครับนั่น แต่ยังไปอยู่ไปนอนคือเก่านะครับ พู้น เพราะว่าเราก็ได้เก็บของเบิดแล้วนะครับ พร้อมแล้ว ครับผมไป รอเดินทางนะครับ
อ่า นี่ส้มเข้ากระเป๋าแล้วเด้อจ้าพร้อมไปหม้องใหม่แล้วพร้อมไปบ้านใหม่แล้วจ้า
มีมีซ้ำนี่บ่
กำลังสิพาไปบ้านใหม่ บ่ฮ้องบ่ฮ้องละบ่ฮ้อง
ครับผม
อืมบ่ฮ้อง
<laughs> เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับ เก็บของ นี่
อืมนางส้ม
ตัวแสบ
ฮ้อง
<laughs>
ไม่เคยขึ้นรถนะสิ
อืม
ตัวแสบสิย้ายบ้าน เคยไปฉีดแต่วัคซีนนะครับพี่
อืม
ไปฉีดอันวัคซีนก็ฮ้องจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ฮ้องจนไปจนกลับ
อืมบ่ฮ้องละบ่ฮ้องเดี๋ยวก็ฮอดบ้านเราแล้ว
ที่อยู่ที่ไหน
เราฮอดบ้านเราแล้ว
ครับผม ฟาร์มลาแล้วฟาร์มงัวครับผม
อืม อืม
<sighs> ห้อง <laughs>
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง ใกล้ละใกล้ละ
มาถึง หม้องใหม่แล้วครับผม มาถึงบ้านที่อยู่แล้วครับผม หม้องใหม่เรา กำลังจัดของครับ <laughs> กำลังจัดของอุยุอะยะ โทรทัศน์ไปเบิ่งข่าว นะครับ <laughs> บ้านน้องส้ม นะครับ คันเราคันได้เมี้ยนของอย่างดีนะครับ นี่เรียนอยู่นี่ <laughs> เพิ่นเซาย้านแล้วครับผม ได้บ้านใหม่ อืม เพื่อ เบิ่งสีเดียวกันเลยกับพื้น <laughs> สีเดียวกันเลยนะครับกับพื้นเพื่อน เอ้ย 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 เพื่อน พื้นที่เพิ่น บัดนี้พื้นที่เพิ่นหลายครับ ผมพาไปเบิ่งพื้นที่นะครับเนาะ ไป นี่ครับกำลังเก็บของ ตู้เย็นซิงค์ล้างถ้วยครับ แม่น้องส้มกำลังเฮ็ดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ น้ ห้องใหญ่อยู่เนาะครับ ห้องน้ำห้าง เปิดไฟมองได้ล่ะ <laughs> หาเปิดไฟบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่นะครับ โอ้เปิดไฟมองนี่วะบ่แม่น เออตรงนี้ นี่นะครับบ้านเท่ากับ มาอยู่บ้านเป็นหลังนะครับพวก อันนี้ก็ห้องนี้ห้องนึงมันมีคนอยู่ห้องไว้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ เปิดไฟให้เบิ่งนะครับตัว ห้องนี้ อันนั้นเสียแขนยาวผม เป็นข้างนอกห้องน้ำ ตู้เย็นซิงค์ล้างถ้วย ซิงค์เฮ็ดอาหารนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องซักผ้านะครับ นี่ห้องซักผ้า เป็นอีกห้องหนึ่งห้องซักผ้านะครับผม <laughs> นี่ผู้ตรวจสอบไป <laughs> กำลังตรวจสอบครับ ครับอันนี้ประตูข้างนอกนะเนาะ ประตูข้างนอกห้อง บ้านหลังไงครับ สองห้องนอนนะครับผมหนึ่งห้องน้ำ แบบพื้นที่กว้างกว่าเก่าครับผมบัดนี้น้องสมหูทางแลนนะครับผมพูดเบิ่งกำลังตรวจสอบอยู่ นะครับขั้นในเมียนของแนวนะครับ เพิ่นยาง ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างนอกบัดนี้ นี่งานเฮาครับนี่ นี่ก็จะเป็นงานเฮาครับเป็น ครับผม อันนี้ก็สิเป็นบ้านของเฮานะครับข้างนอกบ้านหลังนึงเลยใหญ่ๆเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีครับผมฟังทางนี้ <laughs> บรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับ มองตากผ้าให้หน้า ภูเขานะครับผมแล้วก็หมู่บ้านอยู่ข้างในนะครับผม บ้านเฮา ส่วน นี่เป็นโรงงานครับ นี่ บรรยากาศนะครับผมหน้าบ้าน ดีนะครับสบาย หลังใหญ่กว่าเก่านะครับผม พื้นที่เล่นได้โรงเรียนเป็นสวนดอกไม้นะครับผม นี่ แต่ว่าคันได้ปลูกหยังนะครับ ดอกไม้คันได้ปลูก เราสิมาปลูกนะครับผม สิมาเป็นคนปลูกดอกไม้แล้วนะครับ เนี่ย บรรยากาศโดยรวมนะครับก็ดีครับ สว่างสว่าง อยู่บ้านเป็นหลังบัดนี้หลังง่ายนะครับ อยู่สองคนสามคนกับน้องส้มนะครับ นี่ติดถนนเลยสบายครับบัดนี้ คลินิกก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ กราบขอบบุญขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ บรรยากาศเรา มีรถแล่น นะครับ บรรยากาศโดยรวม ก็ดีครับผม ครับก็กราบขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ